เบนซ์ ปุณยาพรแจกความสดใส ในลุคสุดเซ็กซี่เผยผิวขาวออร่าพุ่งกระแทกตา เบนซ์ ปุณยาพรนักแสดงสาวสวยมากความสามารถได้โพสต์ภาพเซ็กซี่เขย่าโซเชียล หลังจากบินไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศอังกฤษ โดยเธอโพสต์ภาพตัวเองอยู่ริมหน้าต่างในห้องพักของโรงแรม โดยภาพที่โพสต์มีทั้งหมด 10 รูปแต่ละช็อตเบนซ์ ปุณยาพรสวยแซ่บเซี้ยะไม่แผ่วเลยจริง ฮ่าฮ่า ลุคเซ็กซี่แจกความสดใส เบนซ์ ปุณยาพรมาในลุคสุดเซ็กซี่เผยให้เห็นผิวขาวออร่าพุ่งกระแทกตา โดยเธอเลือกใส่ชุดเดรสสีขาวตัดกับสีผิวของเธอได้อย่างลงตัวนอกจากนี้เบนซ์ ปุณยาพร ยังทาลิปสติกสีแดงเพิ่มความเซ็กซี่ให้กับภาพ สวยแซ่บเซี้ยะไม่แผ่ว เบนซ์ ปุณยาพรโพสท่าได้อย่างสวยงามเผยให้เห็นความเซ็กซี่และความมั่นใจของเธอโดยภาพที่โพสต์เป็นภาพริมหน้าต่าง ซึ่งทำให้เห็นวิวของเมืองอังกฤษที่สวยงาม และเป็นภาพที่ดูโรแมนติก มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันชื่นชมในความสวยงามและความเซ็กซี่ของเบนซ์ ปุณยาพร โดยหลายคนบอกว่าเบนซ์ ปุณยาพรสวยขึ้นมาก และดูมีความสุขกับการเที่ยวพักผ่อน สรุป เบนซ์ ปุณยาพรได้โพสต์ภาพเซ็กซี่เขย่าโซเชียล หลังจากบินไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศอังกฤษ โดยเธอโพสต์ภาพตัวเองอยู่ริมหน้าต่างในห้องพักของโรงแรม โดยภาพที่โพสต์มีทั้งหมด 10 รูปแต่ละช็อตเบนซ์ ปุณยาพรสวยแซ่บเซี้ยะไม่แผ่วเลยจริง ฮ่าฮ่า